สปอยยาวมังงะวันพีช1123 ความลับที่แท้จริงถูกเปิดเผย และการเดินทางครั้งใหม่ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีนะครับแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยยาวมังงะวันพีชในตอนที่ 1123 นะครับซึ่งในเรื่องนั้นก็กำลังปูทางไปสู่เอลบาฟแล้วนะครับเรื่องราวต่างๆนั้นน่าสนใจแน่นอนสำหรับตอนนี้เพื่อไม่เสียเวลานะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและได้รับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่า โดยชื่อตอนอย่างเป็นทางการของมังงะวันพีชในตอนที่ 1123 นั้นจะมีชื่อตอนว่าความว่างเปล่าในช่วง 2 สัปดาห์ และสำหรับปกตอนมังงะวันพีชในตอนนี้นะครับเดนจิโร่นั้นได้ทำการลงโทษเด็กๆนะครับโดยการให้กินโอเด้งนะครับกับคนที่พวกเขาเกลียด จึงทำให้ในตอนนี้จะเห็นว่าทั้งเดนจิโร่และเด็กๆนั้นต่างกินโอเด้งกันนะครับกับยามาโตะนะครับในท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาทั้งหมดนี้ก็กลายเป็นเพื่อนกันนะครับก็กินอย่างอร่อยเลยนั่นแหละด้วยเหตุการณ์ของมังงะในตอนนี้นะครับก็เริ่มต้นขึ้นนะครับที่เกาะเอเคสนะครับโดยเราจะได้เห็นนะครับเหล่าทหารเรือทุกคนนั้นเป็นลมล้มพับกันไปหมดเลยนะครับแม้กระทั่งนะครับคนระดับพลเรือโทของกองทัพเรือนั้นก็ไม่รอด และเราได้เห็นนะครับเอสเน็กเนี่ยอยู่ในฟองสบู่นะครับและพยายามปลุกให้ทุกคนนั้นตื่นขึ้นนะครับให้เร็วที่สุดเท่าจะเร็วได้ เพื่อจะตามล่านะครับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางต่อ และเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปนะครับที่เรือเอลบาฟนะครับโดยลูฟี่ในร่างเกียร์5นั้น พยายามขอบคุณนะครับหุ่นยนต์ยักษ์นะครับที่ช่วยเหลือในตัวของเขาแต่เอเมดในตอนนี้นะครับก็ไม่มีปฏิกิริยานะครับในการตอบโต้อะไร ส่วนดอลลี่กับโบกี้ที่อยู่ตรงนั้นนะครับพวกเขานั้นก็ไม่รู้สึกนะครับถึงการปรากฏตัวขึ้นของศัตรูเลยตั้งแต่ที่พวกเขานั้นหมดสติไปด้วยเช่นกัน โดยดอลลี่นั้นก็ได้พูดขึ้นมาแหละครับว่าฮาคิราชันผู้พิชิตนั้นเนี่ยอาจจะแข็งแกร่งกว่าฮาคิของผมแดงด้วยซ้ำนะเนี่ยหลังจากนั้นเราจะเห็นภาพนะครับเป็นเรือเอลบาฟแล้วก็เรือเทาซันเซนนี่นั้นนะครับได้ร่วมออกเดินทางไปด้วยกันนะครับไปที่เอลบาฟและเราได้เห็นนะครับบอนนี่นั้นนอนอยู่บนตัวของคูมะนะครับส่วนโซโลนั้นก็กำลังพักผ่อนหย่อนใจนะครับอย่างผ่อนคลายอุซบนั้นร้องไห้นะครับแล้วก็ทำการทักทายนะครับดอลลี่แล้วก็โบลกี้นะครับจากเรือซันนี่ส่วนลูฟี่นั้นนะครับค่อยๆร่างเนี่ยเหี่ยวลงไปนะครับเป็นเพราะเขานั้นเริ่มหมดแรงแล้วกับร่างเกียร์5แล้วก็นอนนะครับอยู่บนตักของนามิเรียกได้ว่านะครับเดี๋ยวมีคนจิ้นนะครับลูฟี่กับนามิอีกแน่นอนเลยนะแต่เป็นว่าลูฟี่เราก็หมดเรี่ยวหมดแรงนะครับกลายเป็นคนตัวเหี่ยวในทันที และตัดไปที่ซันจินะครับโดยซันจินั้นยืนอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็มองดูร่างของเวก้าพังนะครับที่เสียชีวิตและนอนอยู่บนฟูก และซันจินั้นก็ได้พูดขึ้นมา ฉันรู้สึกไม่สบายใจจริง ๆ เลยกับสิ่งที่คุณพูดตรงนั้นนะเวก้าพัง นี่เป็นวิธีที่คุณต้องการให้สิ่งต่างๆ เกิดขึ้นใช่ไหมฉันยังจับประเด็นอะไรได้ไม่ค่อยมากมายสักเท่าไหร่คุณน่ะพูดแต่ประโยคบ้าบอนะเวก้าพัง และเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับเป็นการย้อนอดีตกลับไปเมื่อ 2 อาทิตย์ก่อนนะครับที่จะเกิดเหตุการณ์ที่เอ็กเฮดโดยชากะนั้นค้นพบแหละครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับจากโรงไฟฟ้าชากะนะครับจึงแสดงข้อมูลนี้นะครับให้กับเวก้าพังตัวจริง และก็พีทาโกรัสได้เห็น โดยชากะนั้นก็ได้พูดขึ้นมา พวกนายดูสิ่งนี้สิมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเลยนะจากจำนวนอนุภาคหรือแม้กระทั่งนิวตรอนที่มากมายเลยพลังงานที่ใช้กับไซเลฟิล์มค่อยๆเพิ่มขึ้นหากนี่เป็นข้อผิดพลาดก็เป็นปัญหาร้ายแรงมากเลยนะพิทาโกรัสที่เห็นนะครับก็เลยสังเกตนี่ช่างแตกต่างจากข้อมูลที่เราบันทึกเอาไว้ชากาที่เห็นแบบนั้นก็เลยตอบกลับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ถูกซ่อนเอาไว้ในบันทึกเนี่ยได้อย่างชาญฉลาดเลยล่ะเวก้าพังตัวจริงนะครับที่เห็นแบบนั้นก็เลยพูดขึ้นมาถ้าแบบนั้นแล้วเหรอก็คงมีหนึ่งในเวก้าพังของฉันสินะที่อาจจะเป็นผู้ร้ายอาจจะเป็นลิลิธเหรอชากาจึงพูดขึ้นมามีเพียง3คนเท่านั้นที่มีข้อแก้ตัวเนี่ยที่น่าจะฟังสมเหตุสมผลอยู่พลังงานจำนวนมหาศาลถูกขโมยไปแล้วเวก้าพังตัวจริงก็เลยพูดขึ้นมา1ใน4คนที่เหลือเป็นคนร้ายและฉันเนี่ยสงสัยที่สุดเลยก็คือลิลิธพิทาโกรัสก็เลยพูดขึ้นมานั่นก็เป็นเหตุผลสินะว่าทำไมคุณนั้นถึงอยากให้สมองของเรานั้นอยู่ในโหมดการซ่อนตัวชากะที่อยู่ตรงนั้นก็เลยพูดต่อถูกต้องแล้วล่ะถ้าเราอัปโหลดประสบการณ์นี้เข้าไปใน Punk Record ลิลิธผู้กระทำผิดนั้นก็จะได้รับการแจ้งเตือนด้วยและหลังจากนั้นเหตุการณ์ผ่านไปนะครับประมาณ1สัปดาห์นะครับทั้ง3คนเนี่ยก็ร่วมกันนะครับที่จะสืบแหละครับว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้ที่หักหลังเป็นผู้ที่ทรยศนะครับปรากฏว่าพวกเขานั้นก็ค้นพบความจริงว่าผู้ที่ทำผิดที่แท้จริงนั้นคือคนที่พวกเขานั้นไม่คาดคิดโดยพิทาโกรัสนั้นได้พูดขึ้นมาไม่นะฉันเจอคนร้ายแล้วคนร้ายก็คือยอกนั่นเองเล่นเอาเวก้าพังตัวจริงกับชากานั้นถึงกับตกใจอะไรกันนะพิทาโกรัสที่อยู่ตรงนั้นก็เลยพูดแหละครับว่าฉันค้นพบว่าข้อมูลที่ยอกอัปโหลดไปใน Punk Record คือ fake memory หรือว่าเป็นข้อมูลเท็จยังไงล่ะอีกทั้งเธอนั้นเป็นผู้ที่จัดการในแมลงสื่อสารและทางด้านชากาก็พบแหละครับว่าบันทึกของยอกนั้นกำลังจัดการนะครับอาวุธสัตว์ทะเลด้วยเช่นกันเวก้าพังตัวจริงนะครับก็เลยพูดขึ้นมาทำไมเป็นแบบนั้นล่ะฉันต้องขอโทษลิลิธด้วยและฉันผิดเองนะที่สร้างความโลภของตนเองมาจนเกิดเป็นยอกหลังจากนั้นเราจะเห็นว่านะครับพวกเขาทั้ง3คนเนี่ยก็คือได้ยินนะครับบันทึกการสื่อสารของยอกนะครับกับ5ผู้เฒ่าจากข้อมูลที่เวก้าพังนั้นสามารถกู้คืนมาได้นะครับโดยยอกนั้นนะครับใช้แมลงสื่อสารสีขาวเพื่อทำการส่งข้อความนะครับไปเหล่า5ผู้เฒ่านะครับและทำการฟ้องแหละครับว่าเวก้าพังตัวจริงในตอนนี้กำลังศึกษานะครับเกี่ยวกับช่วง100 ปีที่ว่างเปล่าอยู่หลังจากนั้นเวก้าพังก็เข้าใจว่าทำไมกันไซเฟอร์โพนั้นนะครับถึงมาเยี่ยมพวกเขานะครับในหลายครั้งเลยในช่วงวันนี้และหลังจากนั้น1วันต่อมาหรือ6วันก่อนเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับอาณาจักรลูลูเซียนั้นถูกกำจัดไปหลังจากได้ยินนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นอาณาจักรลูลูเซียทำให้เวก้าพังนั้นก็นึกขึ้นมาได้แหละครับว่ายอร์กนั้นขโมยส่วนหนึ่งนะครับของ Master Flame นะครับจากนั้นเธอก็ส่งให้กับรัฐบาลนะครับโดยใช้อาวุธนะครับอย่างสัตว์ทะเลนะครับหรือว่า Sea Beast Weapon นั้นในการส่งให้และทำให้เวก้าพังรู้แหละครับว่ารัฐบาลโลกนั้นเนี่ยมีอาวุธโบราณอยู่ด้วยหลังจากนั้นชากะนะครับบอกว่าบางทีพวกเขานั้นสามารถจับยอร์กได้ด้วยตัวเองนะแต่เวก้าพังตัวจริงบอกว่ามันน่าจะสายเกินไปแล้วล่ะไม่ว่าเป้าหมายของยอร์กนั้นเป็นอย่างไรเธอก็พิสูจน์ให้รัฐบาลโลกเห็นว่าเธอมีประโยชน์สำหรับพวกเขาด้วยการใช้ Master Flame ดังนั้นเวก้าพังคนอื่นๆนั้นที่ได้รู้เกี่ยวกับช่วง100 ปีที่ว่างเปล่าเนี่ยก็จะถูกกำจัดทิ้งลงไปทั้งหมดเวก้าพังก็เลยพูดแหละว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็เตรียมเรือเพื่อให้ชาวเอ็กเคนั้นได้หลบหนีแต่นั่นไม่ใช่ทางเลือกสำหรับเราฐานทัพเรือทุกแห่งนั้นได้รับคำสั่งให้จับกุมพวกเราแล้วพวกเขาจะไล่ล่าเราจนสุดขอบโลกเลยล่ะดังนั้นยังไงซะแล้วแต่พวกเราต้องตายไม่ว่าที่ไหนก็ตามที แต่เรามีอุปกรณ์ที่โอฮาร่านั้นไม่มีเมื่อ 22 ปีที่แล้ว เรามีวิธีการถ่ายทอดเสียงของเราให้กว้างไกลไปมากกว่านี้ ยิ่งเข้าใกล้เท่าไหร่ก็ยิ่งมองเห็นความมืดดำของรัฐบาลโลกมันคืออะไรกันแน่ ฉันไม่ยอมให้การตายของฉันนั้นต้องสูญเปล่าหรอก หลังจากนั้นเวก้าพังก็ได้พูดแหละครับว่านะครับยังมีอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่สามารถได้รับการปกป้อง คือคุโมฟุโตะหรือว่านะครับถ้าแปลจริงๆ ก็คือเครื่องจักรสำหรับสร้างนะครับเกาะนะครับก็คือเป็นก้อนเมฆนี่แหละที่อยู่ตรงกลางนะครับของเอ็กเฮดและเวก้าพังก็พูดแหละว่าเราต้องช่วยมันเอาไว้ เพราะว่าเมฆเกาะนั้นจะมีประโยชน์อย่างมากสำหรับมนุษยชาติหากโลกนั้นจมลงไป หลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นว่าเวก้าพังนั้นเริ่มดัดแปลงนะครับก็คือหุ่นยนต์โบราณแล้วนะครับแล้วก็ทำการเก็บนะครับแมลงสื่อสารเอาไว้ วันหนึ่งยอร์กพบเขานะครับแล้วก็ถามเวก้าพังแหละครับว่ากำลังทำอะไรอยู่นะครับโดยเวก้าพังก็ตอบกลับไป ว่าเขานั้นพยายามนะครับทำให้หุ่นยนต์นั้นเคลื่อนที่ได้ด้วย Mother Flame นะครับซึ่งยอร์กที่อยู่ตรงนั้นก็บอกแล้วว่าฉันหวังว่า Mother Flame นั้นจะสมบูรณ์เร็วๆนี้นะเวก้าพังนะครับคิดกับตนเองโดยความจริงที่ว่า Mother Flame นั้นยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับและคือความหวังเดียวนะครับของทางด้านเวก้าพังและเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับ2วันก่อนนะครับเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับเวก้าพังชากะแล้วก็พิทาโกรัสนั้น จึงนำการบันทึกเสียงนะครับออกอากาศไปทั่วโลกนะครับนั่นคือสาเหตุว่าทำไมเรานะครับถึงได้เห็นนะครับมีแค่ 3 คนเท่านั้นในวิดีโอนะครับและหลังจากนั้นการบันทึกเสียงของเวก้าพังชากะพิทาโกรัสนั้นนะครับก็ทำการลบความทรงจำของพวกเขานะครับในช่วง 2 สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับด้วยวิธีนี้จะทำให้พวกเขานั้นไม่ถูกเปิดเผยความจริงนะครับและจึงทำให้นะครับพวกของเวก้าพังชากะและพิทาโกรัสนั้นก็เลยไม่รู้ไงว่ายอร์กเป็นผู้ทรยศเพราะพวกเขานั้นได้ลบความทรงจำเอาไว้แล้วนะครับก่อนหน้านี้และเวก้าพังก็ได้พูดแหละครับว่าหายนะที่กำลังเกิดขึ้นนั้น คือสิ่งที่นำชัยชนะมาให้พวกเราอย่างแน่นอน และเมื่อเวก้าพังตื่นขึ้นนะครับจากการลบความทรงจำเขาพบว่าข้อความถูกทิ้งเอาไว้นะครับในงานวิจัยของเขานั้นถูกรั่วไหลไปยังรัฐบาลโลกแล้ว และพวกเขานั้นกำลังจะตายในไม่ช้านะครับแล้วก็มีหมายเหตุขึ้นมาข้างล่างด้วยแหละครับว่านะครับอย่างไรก็ตามทีในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ เราได้เตรียมมาตรการในการตอบโต้ไว้หมดแล้วโปรดเชื่อในตัวเองและตายซะและอีกอย่างหนึ่งและทันใดนั้นเองนะครับเราเห็นว่าฉากก็เปลี่ยนไปนะครับก็คือเมื่อเวก้าพังนั้นอยู่กับซันจิและลัสและก็แฟรงกี้นะครับที่กำลังขี่เวก้าแทง08อยู่นะครับไปทางตอนล่างของเอ็กเคสก็คือวันเกิดเหตุนั่นแหละก็คือในตอนนั้นเวก้าพังบอกซันจิแหละครับว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะกลับขึ้นไปอีก และเขาก็คงคิดว่าจะอยู่ส่วนล่างของเอ็กเฮดต่อไปและเวก้าพังก็พูดอีกแหละครับว่าต่อไปนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับเขาอยากให้ซันจิปล่อยให้เขาตายไปซะเวก้าพังนะครับก็พูดแหละว่าเขารู้สึกว่าเหมือนกับฉันเนี่ยกำลังจะตายในเรื่องสำคัญที่เกิดขึ้นซันจิที่อยู่ตรงนั้นก็ถามแหละครับว่ามันแน่นอนว่ามันต้องทำให้เกิดความโกลาหลฉันปล่อยให้นายตายไม่ได้หรอกนะเวก้าพังเวก้าพังนะครับก็ขอร้องนะครับในตัวของซันจิว่าปล่อยให้เขาตายซะและหลังจากนั้นเราจะเห็นในหน้าสุดท้ายนะครับก็คือกลับมาเหตุการณ์ปัจจุบันแล้วเหล่านักรบคนยักษ์นั้นกำลังเฉลิมฉลองนะครับอยู่กับเพื่อนๆของเขานะครับโดยอูซบนั้นก็ร่วมเฉลิมฉลองด้วยนะครับและอยู่บนมือของดอลลี่และโบกี้นะครับส่วนลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยสภาพนะครับก็คือยับเยินเลยก็คือร่างย่นนั่นแหละหมดสภาพนะครับทุกคนต่างมีความสุขนะครับยกเว้นลูฟี่ที่ไม่ฉลองอะไรเลยเพราะร่างของเขาในตอนนี้เหี่ยวย่นนะครับไม่มีสภาพในการฉลองได้นะครับซึ่งลูฟี่ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่อยฉลองทีหลังละกันนะส่วนอูซบบอกแล้วว่าว้าวฉันกำลังไปเอลบาฟแล้วดินแดนในฝันของฉันดอลลี่กับโบกี้นะครับก็กู่ร้องนะครับด้วยความดีใจ หลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นนะครับก็คือการเฉลิมฉลองกันนะครับแล้วเราก็สามารถอ่านสิ่งที่เวก้าพังอยากบอกกับซันจิได้นะครับที่เอเคด้วยโดยเวก้าพังก็พูดนะครับกับซันจิแหละครับว่าโอ้ยเกี่ยวกับวันพีชงั้นเหรอฉันหวังว่าเนี่ยพวกนายจะสามารถคว้ามันมาได้นะแล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ 1123 นะครับแล้วก็สัปดาห์หน้านั้นไม่งดนะครับสามารถรับชมต่อได้เลยนะครับแล้วก็เป็นไงบ้างครับสำหรับตอนนี้นะครับก็กำลังปูเส้นทางในการไปเกาะเอลบาฟแล้วล่ะในตอนหน้าก็หวังว่าจะถึงนะขอให้ไม่มีภัยอันตรายอะไรนะครับมาขัดขวางและกันสำหรับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ